เอา
ทางลูกเออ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 
เออ
อื
ใครใครใครไม่เอาไม่เอา
ม เต้า
ว่าไง
รักเขาไหมคะ
รัก
จริงเหรอ
ขอปะแป้งหน่อย
เมาเหรอ
ไม่เมาเขาไม่เมาเขาเมาอะไรเขาไม่ได้กิน
โอ้โห หอมไหม
อ๋อเหรอ
แน่แต่ว่าเขาไปเที่ยวผับมานะเธอนี่เขาเมา
ไม่ทราบว่าชื่ออะไร
เห็น นี่เขาเมานะเขาไปเที่ยวผับมา
ใช่เหรอ
ใช
บัวลอยเจ้าเพื่อน่ยาก
โควิดนะ
เที่ยวผับไอซีไงหยิกหยอย
อืมก็ระวังเป็นโควิด
อืมไม่เป็น
ฟ้า ใครนี่
โคด้วยได้ไหม
ไปทำงานดีกว่านี่
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอกับหยิกหยอยไม่ได้เหรอ
คุณแอนดรอยลี่
ไปไหนอ่ะ
โอ้ย เอา
อื
ไม่รู้
ม
ไปเครียด
อืม
แล้วแล้วทีนี้ไม่ไปไหนเราไม่เที่ยวสงกรานต์นะเนี่ย
ไม่ได้ไปน่ะสงกงสงกรานต์ไม่ได้เที่ยวไหนเลยคุณ
อื ม
ไม่เนี่ยที่เนี่ย
เรือง
อื
ฮะ
เห็นเขามีสาดนงสาดน้ำมันอ่ะ
ม
อ๋อไปนัวมาแล้วน่ะแต่ว่า
เขายังไม่ได้ไปเลยหยิกหยอยเขาทำแต่งานอ่ะ
นี่ก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน
อย่าไปเอาปืนมาจากไหนอ่ะ
ใช่ผู้ชายเยอะเกินก็เลยไม่อยากไปเท่าไหร่น่ะ
ใช่หรอ
ใช่
ดีแล้วสิริ แต่คือ แต่มีคนเล่นน้อยอ่ะ
ถ้าเริ่มเป็นภูมิแพ้แล้วจะเป็นตลอด
ไม่
ใช่
ใช่ใช่
เหมือนตอนแรก
เขาไปตตปทกันหมด
หลังๆเริ่มเริ่มรู้สึกว่า
ตปท
ตัวเองอ่ะเป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับขนเนี่ยแหละแต่แบบ
ตปทไงต่างประเทศ
แต่แบบ ก็มันเคี้ยวมันอ่ะก็อยาก
อ๋อ
แต่ว่า
หอมมันอ่ะ
ตจวหรือเปล่าถ้าต่างจังหวัดอันเนี้ย
อืม
โหต่าง
เอาได้อยู่
โหต่างจังหวัด
ก็มันเคี้ยวมันอ่ะอยาก
โอเคโอเคต่างจังหวัด
เออ
หอมอ่ะ
ไปเอาอะไร ไปเอาอะไร
หืม
ลาล่า
ที่ที่บ้านมีปืนฉีดน้ำด้วยเหรออยากอยากไปดูจังเลยอ่ะ
ใช่อยากไปดูปืนฉีดน้ำที่บ้าน
อืม
อืม
น้ำเยอะไหมอ่ะ
ไม่รู้เยอะอยู่เติมเอาดิ
อ๋อแล้วปืนฉีดน้ำใหญ่ไหมอ่ะ
นี่เท่านี้
ไหน
นี่
ดูก่อน อืมก็พอดีมือนะ
นี่ไงน้ำพุ่งเลยน้ำพุ่งเลย
พอดีมืออยู่นะสิริส่วนโอ้ของสิริใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้ ใช่ฉันชอบปืนใหญ่น่ะมัน้
โอ ยอีกใหญ่ซาร่าอยากได้ใหญ่ๆแบบนี้
มัน ใช่มันพุ่งแรงมาก
ใช่แล้วของอีกใหญ่ใหญ่ไหม
ไม่
หมายถึงปืนฉีดน้ำไง
ไม่ใหญ่ เนี่ยเท่านี้
ไหน อยากได้แบบของซิริอ่ะ
เนี่ย ปืนยิ่งใหญ่มันยิ่งพุ่งแรง
อืมเห็นไหมมันจะยิ่งแบบ
ฉันชอบอะไรที่มันพุ่งๆน่ะ
ใช่มันแรงๆอ่ะหยิกหย่อยถ้ายิ่งใหญ่มันจะยิ่งแรงหยิกหย่อย
มันไม่แรงไงมันเลยไม่ใหญ่
ไหนอ่ะ ก็น่าจะพอดีมือมั้งอันนี้ ใช่ไหม
ใช่
ทำไมต้องโชว์โชว์ท้องแมลงสาบด้วยอ่ะหวงนะ
ไปดูแบบไปดูไปดูปืนที่บ้านได้ไหม
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ขอไปดูปืนฉีดน้ำที่บ้านได้ไหม
ใช่อยากรู้น่ะมีแบบรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่
ใช่ใช่ จะเป็นแบบว่า
จะรีบไปตกปลาไหม
ไม่น่ะตอนนี้ขอพักก่อน
ไปตกมาแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ตกเลยว่าจะไปขายปลาหมึก ไม่ได้ไปขายปลาหมึกเลย
ไปไหมอ่ะ
มีตังค์ไหมบุญเรืองช่วงนี้
ขอตังค์หน่อยได้ไหม
ฉันไม่มีตังค์เลยฉันก็จะขอยืมบุญเรืองน่ะ แบบว่าอยาก
ต้าตังค์มายืมหน่อย
อยากจะหาเสี่ยเปสักแสนสองแสนอะไรประมาณนั้น
อืม
เมื่อกี้เขาเสียไปแสนหนึ่งด้วยอะหยิกหยอย ตอนแรกเขาได้ทุนทุนคืนแล้วอ่ะ
อย่าไปคิดมาก
แล้วเขาก็เขาได้กำไรมาหมื่นหนึ่ง
เขาเสียไปสองล้าน
แล้วเขาก็ไปเล่นต่อ อืมเสียใจอ่ะ ทำงานมาตั้งนาน
นี่กำไรไม่อยากได้อยากได้คุณใช่ไหมต้องเล่นมุกนี้
อื ม
อืม
อะไร บอก
รู้ไหม
บอกเพื่อนๆพี่ๆนะ
รู้ไหม
รู้ไหม
อะไร
ว่า
ว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหนอ่ะ
รู้ไหม
ไอ้ฟังก่อนหยิกหยอย รู้ไหมว่าหัวใจอ่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่ของเหลวไม่ใช่ของแข็งนะ
อืม
แต่ว่าเป็นของหยิกหย่อยนะ อื
อื้อหือ
ม <laughs> น่ารักไหม
น่ารักจังเลยอ่ะ
แบบว่าเอาใหม่สิเดี๋ยวพูดตาม
เอ่อต้องต้องถามต้องถามผู้ชายว่ารู้ไหมว่าหัวใจอ่ะ ไม่ใช่ของแข็งไม่ใช่ของเหลวนะแต่ว่าเป็นของคุณ
อ๋อ
อ่าไหนลองพูดสิ
อ๋อ รู้ไหมหัวใจน่ะไม่ใช่ของแข็งหรือว่าของเหลว
อืม
แต่ว่า
แต่ว่าเป็นของคุณ
แต่ว่าเป็นของคุณต้องเล่นมุกนี้เหรอ
ใช่มุกนี้
อ๋อสมมติว่าถ้าเราแบบถูกใจใครสักคนเราต้องพูดแบบนี้
อืม ใช่ใช่ ใช่
โอเคโอเค หัวใจไม่ใช่ของแข็งหรือของเหลวแต่เป็นของคุณ
ใช่
ว่าซ่าน
ใช
โอ้สุดยอดมุกนี้เฉียบ
่
ใช่
แล้วก็มีอีกอันนึง
อีกอันหนึ่งอะ
หมาล่าที่ว่าอร่อยยังไม่เท่ามาหาหน่อยหนูคิดถึง
อ้าฮ
ว้าว
ได้ไหมได้ไหม
โอ๊ย สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวกูหาในในกู
เอาใหม่ซิ จำไม่ ได้
หมาล่าที่ว่าอร่อย ยังไม่เท่ามาหาหน่อยหนูคิดถึงนะคะ
อ๋อ โอเค
กูหาใน Google แป๊บนึงมันมีอีกนะ
หม่าล่าที่ว่าอร่อย ยังไม่เท่ามาหาหนูหน่อย หนูคิดถึง อย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่
เดี๋ยว จัด โอ้โฮ เสี่ยวจนคนข้าง ๆ ไม่มีทรงเลยน่ะ
เออ
ต๊ะเอ๋
อะไรว่า หาก่อนลืมหมดแล้ว อืม
ไอ้โทนี่ทำอะไรวะ
ว่าไง
ไม่ต้องมีหรอกรักยิ้มเพราะแค่เธอยิ้มเราก็รักแล้ว
อยู่หน้าแลนด์เขียว
เอออันนี้ก็ได้
ใช่ อะไร
ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้ซาร่า
คือ
ซิริมีอีกด้วยนะ
อะ มีอีก อะ ว่าไงจ๊ะ เอา เอาให้สุด แล้วหยุดที่
ไม่ต้อง <laughs> กูพูดผิดอ่ะ ไม่ต้องมีหรอกรักยิ้มยิกหย่อย
อืม
ไม่ต้องมีหรอก
หยิกหยอย
ไม่ต้องมีหรอกรักยิ้มขอแค่
ทำไมอ่ะ
ขอแค่เธอยิ้มเราก็รักแล้ว
อืม
โอ้ สุดยอด ได้ผู้แน่นอน คำคมแบบนี้
โคตรไอ้นี่เลยอ่ะ
เอาใหม่นะ ไม่ต้องมีหรอกรักยิ้ม แค่คุณยิ้มฉันก็รักแล้ว อย่างงี้เหรอ?
ใช่
พันทิปเหรอ
<laughs>
ว้าว ๆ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 
เว็บไหนเนี่ย
เออ หยิกหย่อย
อ่า
ร้อนไหม
ทำไมอ่ะ
ถ้าร้อนมากนักก็มาเป็นที่รักได้นะจ๊ะ
ไม่พักเลยว่ะ
อืมอืม
กูเปิดกูเปิด
ตาย
กูเปิดรัวๆเลยอ่ะ เออ อ่ะมีอีกนะ
อ่า
เมษาจะเจอความร้อนเอ้ย เดี๋ยวนะอะไรนะ อ๋อเดือนเอ่อเมษาจะเจอแต่ความร้อนใช่ไหม
อ่า
แต่ถ้าอยู่กับเราอ่ะจะเจอแต่ความรักนะ
อือฮึ
ไอ้เต้ามั่ว
ผมอิจฉาคุณมากเลยครับ
กูหา
เมษาอะหน้าร้อน แล้วก็
เมษาเจอแต่ความร้อน
เมษาเจอแต่ความร้อน
แต่ถ้าอยู่กับเราจะเจอแต่ความรัก
ถ้าอยู่กับเราจะเจอแต่ความรัก แล้วผู้ชายคนนั้นคือใครน่ะ
อืม
ใครน่ะพี่โทนี่เหรอ
โทนู่ ใช่
โอ้โห หล่อจนจำไม่ได้ 안녕하세요. 하천입니다. 오빠.
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
คนเดิม เฮ้ยเรื่องมาสั่งของดิ
ฮะ
ฮะ
โทษทีครับเอามานี่ดิ
ฮะ
สั่งดิกินอะไรอ่ะ
เออ สั่งอะไรอ่ะให้กูสั่งเหรอ
อยากกินต้มตำ
ก็สั่งดิ สั่งเลย สั่ง
ของดีของดีเหรอ ไปส้มตำร้านเดิมมึงปะล่ะ ร้านเดิมมึงชื่อร้านอะไรวะ ดูหน่อยดิเฮียเดี๋ยวสั่งร้านเดิมตายหาย
อะไร
ตำโคกใหญ่อินดี้กาลพึกษ์
เออ สั่งข้าวเฉย
มึงเลยเพื่อน แล้วแต่เลย ตกปลาไหม
พี่หยอย
อ้าว
อ่ะสิริมายัง สิริน่าจะมือ
มาแล้วมา นี่อยู่นี่ยังฟังอยู่ ยืนฟังอยู่
หยิกหยอยมีเข็มกลับได้ไหม
ไอเรื่อง
เออ
เดี๋ยวมีเด็กคนหนึ่งชื่ออากินะมันจะมาเนี่ยมึงเอาของมันด้วย
อากินะคือเหี้ยเหรอวะ
เออมันเด็กเด็กนั่นน่ะเด็กที่ปากดีที่มึงบอกไอเด็กปั้นมึงอะ
ใครนะ เอาของอะไรวะ
ไอเด็กนั่นน่ะมันไปดำน้ำให้กู กูให้ไปหกหน้ากากน้องมันบอกเหลือสามหน้ากาก
เออ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แม่งทำหายไปได้ไงสามหน้ากาก แม่งพากูดีดด้วยสัตว์ มึงเอาของมันมาให้หมดไม่ต้องจ่าย
ใคร อากินะ
ขัดมุก
ตังค์มัน
คือใครวะไอ้
หมดเลย
ไอ้นั่นไงเด็กที่มันบอกว่าเอามาปั้นไง
เชี่ย
ที่ตอนนั้นคือไอ้แซมที่มึงเอามาปั้นน่ะเด็กเสียงเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมึงรอมันด้วยมันมา
ไอ้เหี้ยมึงให้มันดำไปดิ
เอาของมาไม่ให้ไอ้สัตว์
อ้าว ขาหมุยไปแล้ว
อ้าวไปแล้วเหรอ
อ่ะ
ไปแล้วเหรออยากจะทำอะไรอ่ะ
ไปเถอะไป ดำ ตกปลาปะ
อีกมุกหนึ่งก่อนอีกมุกหนึ่งก่อน
เอาให้ตัวเองง่วงอ่ะ รู้ อ่าอ่าอ่า
อีกอย่างมีเข็มกลับได้ไหม
อืมทำไมอ่ะ
เพราะว่า ซาร่าคิดถึงใหญ่ๆใจจะขาดแล้วว่าเอามาเย็บหน่อย
โอ้โหใจจะขาด
เอ้า เอาก็ขาดไงเอาแต่เข็มกลับด้านมาเย็บไงไม่ได้หรอ
โอ้โห เข็มก็ได้มาเย็บใจจะขาด <laughs> ขออนุญาตรั่วนะคะ <laughs> โอ้
ไปไหมไปตกมาไหมคะซิริ
จ้าจ้า
ไปไหมหรือว่า
ไปไหม
จุ๊บจุ๊บ
หรือว่าจะไปขายปลาหมึกก่อน
จ้ะเดี๋ยวค่ะป้ามาก่อนเดี๋ยวตามไปนะเดี๋ยวขอเคลียร์ธุระก่อนจ้ะโอเคจ้ะ
อ๋อโอเคไว้เจอกันครับ โอเคครับ ไป